ค่ะคลินิกหมอพลอยนะคะ ก็อันนี้คุณสุมนรัตน์เนาะวันนี้มาปรึกษาเรื่องอะไรนะคะ
คางค่ะ
Filler คางเนาะโอเคคืออยากให้รูปหน้ามันดูเรียวขึ้นถูกไหมคะ ก็อันนี้นะคะคางเนาะอ่ามันจะค่อนข้างตัดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราถ้าเราฉีด Filler สักหนึ่งสองซีซีเนี่ย มันก็จะได้รูปยาวมากขึ้นนะคะถ้าอันนี้เป็น Filler ที่เราจะใช้นะคะ เป็น Neuramis Deep นะคะ เป็นตัวที่มียาชาด้วยเนาะก็อันนี้จะเช็คตัว lot number นะคะ วันหมดอายุก็ยังไม่หมดเนาะโอเค อันนี้ก็สามารถสแกนได้นะคะว่าเป็นของแท้นะคะ เดี๋ยวลองสแกนดูนะคะ อันนี้มันก็จะเห็นว่าเป็นของแท้เนาะ มันจะขึ้นมาว่าสั่งโดยใครอะไรแบบเนี้ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำกันนะคะ